18 การเดินทางระหว่างเชียงราย พะเยา ลำปาง เชียงใหม่ เนื่องจากอากาศทางภาคเหนือเป็นสัปปายะสำหรับหลวงปู่ ดังนั้นในการบำเพ็ญภาวนาท่านจึงจาริกไปทางภาคเหนือ โดยอยู่ตามป่าตามเขา แถวจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง เชียงใหม่ เป็นส่วนมาก ซึ่งท่านสามารถเล่าถึงภูมิประเทศของแต่ละท้องที่ได้อย่างละเอียด ส่วนทางภาคเหนือตอนล่าง เช่น ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน ท่านเคยมาเที่ยวบ้างเป็นครั้งคราว ไม่เหมือนสี่จังหวัดดังกล่าว ซึ่งท่านได้จาริกไปหลายๆครั้ง บางแห่งก็อยู่จำพรรษา บางแห่งก็พักบำเพ็ญภาวนาเฉพาะฤดูแล้ง แห่งละ3 วันบ้าง 7 วันบ้าง 15 วันบ้าง 1 เดือนบ้าง การจาริกธุดงค์กรรมฐานของหลวงปู่แหวนนั้น ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคนานับประการ ซึ่งศิษยานุศิษย์ผู้ที่เคารพนับถือในองค์หลวงปู่ ควรจะถือเอาองค์ท่านเป็นเนติแบบในการประพฤติธรรม โดยถือเอาเหตุการณ์ของท่านที่ประสบในแต่ละครั้ง ที่ท่านได้เดินทางไปมา เป็นเครื่องปลุกปลอบประโลมใจได้บ้าง ในเมื่อเราไปประสบเหตุขัดข้องเข้าเช่นนั้นบ้าง ก็จะไม่ต้องเสียใจว่าตนเองต้องประสบแต่ความทุกข์ความยาก แท้จริง ครูอาจารย์ที่ท่านได้บำเพ็ญมาแต่กาลก่อน ท่านได้ประสบความทุกข์ยากมาหาน้อยไม่ กว่าท่านจะได้เป็นปูชนียบุคคลให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชา มีชีวิตรอดมาอบรมสั่งสอนพวกเรา ศิษยานุศิษย์ก็ไม่ควรจะนิ่งนอนใจ มัวเมาปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไป ถึงจะมีอุปสรรคบ้างในการทำความดี ก็ควรที่จะพยายามฝ่าฟันให้พ้นไปด้วยดี สมกับที่เราเป็นคนที่มีครูอาจารย์เป็นแบบอย่าง ซึ่งก็ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามมาได้ด้วยความมานะพยายาม ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่เดินทางมาจากเชียงรายเพื่อจะไปลำปาง เดินทางมาถึงพะเยาพักอยู่ที่พระเจ้าหลวง 3-4 วัน เพื่อพักผ่อนให้มีกำลัง ขณะที่พักอยู่นั้นได้ข่าวว่ารถลากไม้จากพะเยาจะไปลำปาง เห็นว่ารถเขาจะไปทางที่จะไปพอดี จึงขอโดยสารไปกับรถเขาด้วย ซึ่งคนขับก็แสดงความเอื้อเฟื้อ นิมนต์ให้ไปกับรถเขา รถออกจากพะเยาไปถึงอำเภองาว รถติดหล่มขึ้นไม่ได้ เพราะเป็นเดือน 7 ฝนตกชุก พวกเขานิมนต์ให้พักอยู่กับเขาก่อน ต่อเมื่อเอารถขึ้นจากหล่มได้แล้ว จึงค่อยเดินทางต่อไป แต่หลวงปู่ไม่พักอยู่กับพวกรถ ได้กล่าวขอบใจเขา แล้วบอกกับเขาว่า จะค่อยๆเดินไปก่อน จะไปพักหมู่บ้านข้างหน้า ขณะที่เดินทางมานั้น ฝนก็ตกพรำๆตลอดเวลา พอตกเย็นถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เข้าไปอาศัยพักที่ศาลาใกล้หมู่บ้าน วันรุ่งขึ้น ฉันเสร็จแล้วเดินทางต่อไป สมัยนั้นถนนระหว่างลำปางพะเยา เป็นทางรถลากไม้ ในฤดูฝนรถหยุดลากไม้ เพราะติดหล่มลากไม้ไม่ได้ ดังนั้นทางจึงเดินลำบาก เพราะต้องผ่านลำธาร ผ่านซอกเขา ป่าเป็นป่าดงดิบ พวกทากมีอยู่ทั่วไป วันนั้นเดินทางมาถึงศาลเจ้าพ่อประตูผาก็พอดีพลบค่ำ จะไปหาที่พักที่อื่นก็ไม่ทัน เพราะเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว จึงอาศัยนอนบนศาลเจ้าพ่อประตูผานั้นเอง สมัยก่อนเขาสร้างเป็นตัวเรือนไม้ใหญ่ พอที่คนจะขึ้นไปนอนบนนั้นได้ ใช้ผ้าอาบปัดไม้ที่พื้นออกหมดแล้ว ปูผ้าอาบกางกลดออกไปหาสรงน้ำที่ธารแถวใกล้ๆนั้น ซึ่งมีอยู่ทั่วไป เพราะเป็นฤดูฝน เวลากลางคืนเงียบสงัดดี ใช้ผ้าสังฆาฏิหนุนศีรษะต่างหมอนเวลานอน เมื่อหยุดพักหายเหนื่อยดีแล้ว ไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ เดินจงกรมบ้าง นั่งบ้างสลับกันไป เวลากลางคืน พวกเสือมาร้องแถวใกล้ๆ ที่พักเสียงเป๊บๆ ซึ่งแต่ละตัวแต่ละตัวที่ร้องไม่ใช่ตัวเล็กๆ มันสามารถกินวัวได้อย่างสบาย มันร้องกันเป็นทอดๆ ประเดี๋ยวตัวนั้นร้อง ประเดี๋ยวตัวนี้ร้อง คล้ายๆคนเรากู่รับกัน อย่างนั้นเอง แต่ไม่ไกลจากที่พักนัก พอตกดึกอากาศเย็นมาก นอนไม่ค่อยหลับ พอสว่างได้อรุณก็ออกเดินทางต่อไป ตกบ่ายรู้สึกอ่อนเพลียมาก หนักศีรษะคล้ายจะเป็นไข้ รวบรวมกำลังเดินต่อไป จะพักก็ไม่ได้เพราะอยู่กลางป่าเขา ไม่มีหมู่บ้านเลย เดินไปได้ประมาณ2 ชั่วโมง รู้สึกอ่อนเพลียมาก อาการไข้เริ่มปรากฏชัด ขารู้สึกว่าจะก้าวต่อไปไม่ไหว อ่อนไปหมด จึงแวะเข้าใต้ร่มไม้ข้างทาง วางกรดวางบาตร แล้วล้มตัวลงนอน หลับไปโดยไม่รู้สึกตัว เพราะพิษไข้ ช่วงเวลาที่หลับไปนั้นนานเท่าไหร่ไม่อาจรู้ได้ มารู้สึกตัวเอาก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงดังสู้ๆของลมพัดยอดไม้ เสียงฟ้าคะนอง ฟ้าแลบแปลบปลาบอยู่ทั่วไป มองไปบนท้องฟ้ามีเมฆดำทะมึนเต็มท้องฟ้า ลมก็พัดกระโชกแรงขึ้น เสียงคำรามของฟ้าก็ร้องถี่ขึ้น ดูทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่บีบรัดเข้ามาทุกที อาการไข้ก็ยังไม่ส่าง ฝนก็เริ่มลงเม็ดห่างๆ จะกางกลดก็สู้ลมพัดไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะไปหลบลมหลบฝนอยู่ที่ไหน ดูเหมือนจะหมดหนทางแก้ไขเอาทีเดียว เมื่อไม่มีทางที่จะหลบหลีกลมและฝนได้แน่แล้ว จึงรวบรวมกำลังกายลุกขึ้นนั่งสมาธิ ตั้งสัจจาธิษฐาน อ้างเอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ อ้างถึงบุญบารมีของตนที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่บวชมาด้วยดีว่า ข้าพเจ้าบวชอุทิศต่อพระพุทธ ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ วันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาจะไปลำปาง เกิดอาการไข้หมดกำลังที่จะไปข้างหน้า ถ้าบุญบารมีของข้าพเจ้ามีอยู่ จะได้บำเพ็ญพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์แล้ว ขอฝนอย่าได้ตกลงมาตรงที่ข้าพเจ้านอนอยู่นี้เลย แล้วแผ่เมตตาต่อเทพารักษ์ อธิษฐานบอกกล่าวแก่เขาว่า ข้าแต่เทพารักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนนาคครุฑผู้มีอำนาจทั้งหลายก็ดี วันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาจะไปลำปาง มาป่วยอยู่กลางป่าหมดกำลังที่จะไปข้างหน้า ขอให้ท่านทั้งหลายอาศัยความเอ็นดูข้าพเจ้า ขอได้โปรดบันดาลด้วยอำนาจฤทธิ์ของตน ให้ฝนซึ่งกำลังจะตกลงมานี้ เว้นตรงที่ข้าพเจ้านอนอยู่นี้ ขอให้เปลี่ยนทิศทางไปเสียทางอื่น การที่จะห้ามฝนไม่ให้ตกนั้นมิใช่ฐานะ แต่ขออย่าได้ตกลงมาตรงที่ข้าพเจ้านอน ขอให้ผ่านไปทางอื่น เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว ทำจิตให้แน่วแน่ แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั่วจักรวาลไม่มีประมาณ เป็นที่น่าอัศจรรย์ ขณะที่ฝนกำลังลงเม็ดถี่โดยลำดับนั้น ได้เกิดมีลมพัดมาอย่างแรง จนทำให้ต้นไม้ลู่เอนไปตามทิศทางของลม ด้วยความแรงของลมที่พัดมานั้น สามารถทำให้ฝนเปลี่ยนทิศทางไปโดยฉับพลัน ฝนตกห่างจากที่อยู่ไปประมาณหนึ่งเส้น วันนั้นฝนตกอยู่นานพอสมควร พอฝนหายแล้วอาการไข้ก็ยังไม่ส่าง จึงล้มตัวลงนอนต่อไปโดยไม่ได้กางกลด มารู้สึกตัวอีกทีก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว รู้สึกว่าเนื้อตัวเปียกชุ่มหมด จะเป็นเพราะยุงกัดหรือเหงื่อออก หลังจากส่างไข้ก็ไม่ได้สนใจ แต่รู้สึกว่าตัวเบา กระหายน้ำ จึงเอากาน้ำไปตักน้ำ กรอกน้ำใส่กาเต็มแล้วกลับมาที่อยู่ ก่อนออกเดินทางทำจิตใจสงบแล้วแผ่เมตตาไปก่อน ปรากฏว่าวันนั้นเดินทางมาได้โดยปลอดภัย ไม่ปรากฏมีสัตว์ร้ายอะไรมาปรากฏให้เห็นในระหว่างเดินทางเลย หลวงปู่เล่าว่า การเดินทางคนเดียวนั้นรู้สึกสะดวกสบายหายกังวล ไม่เหมือนไปกันเป็นหมู่เป็นคณะมีแต่เรื่องกังวล ในที่บางแห่งเพื่อนๆจะไป เราอยากจะอยู่ เราจะไปเพื่อนๆจะอยู่ ไม่ค่อยจะพร้อมกัน สู้ไปคนเดียวไม่ได้ อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่ ไม่มีเครื่องวิตกกังวล ไม่ต้องพูดจากับใครๆ เดินทางคนเดียว เวลาคับขันจิตก็เป็นสมาธิได้ดี สติสัมปชัญญะเป็นเพื่อนสองเสมอในการเช่นนั้น เดินไปภาวนาไปเช่นนี้ บางครั้งจิตสงบอยู่ได้นาน ความวอกแวกแส่ไปรับอารมณ์ภายนอกตามนิสัยของจิตไม่ค่อยมี เพราะอันตรายมีอยู่รอบด้านเช่นนั้น ชีวิตจึงฝากเป็นฝากตายอยู่กับสติ การเดินทางในที่ที่มีอันตรายเช่นนั้น เปรียบเหมือนการเข้าสู่สงครามของทหาร ถ้าไม่คอยระมัดระวังสติสัมปชัญญะไม่มี ไม่ช้าทหารผู้นั้นจะต้องถูกข้าศึกทำร้ายเอาอย่างแน่นอน การบำเพ็ญภาวนาอยู่ในสถานที่ที่มีอันตราย เช่น มีสัตว์ มีเสือ มีงู มีช้าง มีหมี อยู่ใกล้ๆ นั่นแหละสติมันตื่นอยู่ทุกเมื่อ มันกลัวอาจารย์เสือ อาจารย์ช้าง อาจารย์งู อาจารย์หมีจะมาทำอันตราย มันจึงตื่นตัวอยู่เสมอ คำว่าตื่นในที่นี้มิได้หมายความว่าตื่นกลัวแบบกลัวสัตว์ กลัวเสือ มันจะมาทำอันตรายเอา แต่ความหมายว่าตื่นอยู่ด้วยธรรม เช่น เราเจริญธรรมะข้อมรณานุสติ จิตมันจะค้นคิดหาอุบายทางปัญญาอยู่เฉพาะเรื่องนั้นๆ ไม่ส่งออกไปรับอารมณ์ภายนอกอย่างอยู่ที่อื่นๆทั่วไป เวลาจิตสงบในสถานที่เช่นนั้นจึงอยู่ได้นาน อุบายการพิจารณาก็แยบคาย แม้ขณะเดินจงกรม เวลาจิตรวมก็สามารถยืนอยู่ได้โดยไม่ล้ม หรือสวนเซ อยู่ได้นานเท่าที่จิตจะถอนออกจากสมาธิ เพราะเหตุนั้น จิตในสภาพเช่นนั้นจึงองอาจกล้าหาญ มีกำลัง มีอำนาจ คุ้มครองตัวเองได้ แม้เวลาน้อมจิตแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงมีอำนาจโน้มน้าวจิตใจของสัตว์ให้เกิดมีความเมตตาต่อกันและกันได้ การเดินทางนั้นจะเอาอะไรแน่นอนกับการขบฉันนักก็ไม่ได้ ไปในที่บางแห่งก็ได้พอฉัน ในที่บางแห่งก็ไม่พอ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆ ไปบิณฑบาตในบางที่บางแห่งอาจจะได้เฉพาะข้าวเปล่า บางแห่งอาจจะได้ข้าวกับเกลือ บางแห่งอาจจะได้ข้าวกับพริก บางแห่งอาจจะได้ข้าวกับน้ำอ้อย ได้มาอย่างไรก็ฉันอย่างนั้น เพื่อผ่อนบรรเทาความหิวของธาตุขันธ์ จะฉันเพื่อความอิ่มหนำสำราญนั้นไม่มี นอกจากจะผ่านเข้าไปในบ้านในเมือง ซึ่งก็นานแสนนาน อดบ้างอิ่มบ้าง พอได้พยุงธาตุขันธ์ให้ทรงตัวอยู่ต่อไป ครั้งหนึ่ง หลวงปู่เดินทางจากพะเยาจะไปลำปางเช่นกัน แต่การเดินทางครั้งนั้นได้เดินจากพะเยา เลียบกว้านพะเยาไป เดินตัดข้ามดอยหมูมา เส้นทางดังกล่าวนี้ไม่มีถนน แต่เป็นทางเดินเท้า เพราะภูมิประเทศแถบนั้นเป็นป่าเขา มีเทือกเขาสลับซับซ้อน การเดินทางของหลวงปู่ในครั้งนั้น เดินทางมาตามเส้นทางนี้ เดินทางมาได้จวนเวลาเย็นถึงศาลาที่พักกลางป่า ซึ่งมีผู้สร้างไว้สำหรับคนเดินทางจะได้เข้าพักอาศัย ในเวลาเดินทางมาถึง เพราะระหว่างนั้นยังไม่มีหมู่บ้าน ถ้าถึงเวลาบ่ายใกล้เย็น ผู้ที่เดินทางจะไม่เดินทางต่อไปอีก เพราะกลัวพวกสัตว์ป่า เช่น พวกเสือ พวกหมีจะทำอันตรายเอาระหว่างเดินทาง เพราะเหตุนั้นเขาจึงสร้างศาลาไว้สำหรับคนเดินทาง เพื่อจะได้อาศัยหลับนอนเมื่อเดินทางมาถึง วันนั้นหลวงปู่เมื่อเดินทางมาถึงศาลาดังกล่าว เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วจึงเข้าพักที่ศาลานั้น ภายในศาลานอกจากจะทำเป็นรั้วล้อมรอบแล้ว ยังมีเตาไฟและฟืนไว้ด้วย สำหรับก่อไฟผิงเวลากลางคืน ในป่าดงดิบเช่นนั้น ถึงแม้จะเป็นฤดูแล้ง แต่พอตกกลางคืนอากาศหนาวเย็นมาก ต้องก่อไฟผิงพอบรรเทาความหนาวเย็นได้บ้าง หลวงปู่เล่าว่า วันนั้นเมื่อไปถึงต้องรีบอาบน้ำ ค่ำลงก็ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วนั่งภาวนาจนดึกจึงพักจำวัด เวลากลางคืนได้ยินเสียงเสือร้องอยู่รอบๆศาลาที่พัก พวกเสือนั้นชำนาญในการร้องทำเสียงเลียนแบบพวกสัตว์ป่าต่างๆ เช่น พวกกวาง พวกเก้ง เสือสามารถทำเสียงเลียนแบบได้เหมือนมาก ดังนั้น บางครั้งพวกกวาง พวกเก้ง เมื่อได้ยินเสียงเสือร้องเลียนแบบนึกว่าพวกของตัว เดินเข้าไปถูกเสือจับกินเสียก็มาก คืนนั้นพอตกดึกอากาศเย็นหนาวมากจึงก่อไฟที่เตาผิง ลุกขึ้นก่อไฟที่เตาถึง3 ครั้ง เพราะนอนไม่ใคร่หลับเนื่องจากอากาศเย็น มาเคลิ้มหลับเอาก็ตอนเกือบสว่างแล้ว ประมาณว่าหลับไปได้2 ชั่วโมง รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็สว่างแล้ว ได้ยินเสียงคนพูดกันจึงมองลงไปข้างล่าง เห็นพวกหาบของ 2-3 คน วางหาบไว้แล้วนั่งคุยกันอยู่ จึงลงไปถามได้ความว่าจะไปพะเยา จึงถามเขาว่าจากนี้ไปข้างหน้าจะมีหมู่บ้านบ้างไหม ได้รับคำตอบว่ามีอยู่หมู่บ้านหนึ่ง จากนี่ไป3 ชั่วโมงอยู่ซ้ายมือ เมื่อได้รับคำบอกเล่าเช่นนั้น จึงรีบเก็บบริขารออกเดินทาง หมายว่าจะไปบิณฑบาตฉันข้างหน้า เดินมาจนเหนื่อยอ่อนก็ไม่พบหมู่บ้านดังกล่าว เวลาก็สายมากแล้ว รู้สึกหิวเป็นกำลัง เดินต่อไปอีกพักใหญ่มีหญิง3 คน หาบของสวนทางมาจึงถามว่า จากนี้ไปถึงหมู่บ้านข้างหน้าจะต้องเดินทางอีกเท่าไหร่ หญิงทั้งสามตอบว่า หมู่บ้านข้างหน้าจากนี้ไปจะต้องเดินถึงเย็นจึงจะถึง จึงพูดว่าเมื่อเช้าพบพวกหาบ เขาบอกว่าหมู่บ้านข้างหน้าเดิน3 ชั่วโมงถึง นี่เดินมาจนสายขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่พบหมู่บ้านดังกล่าวเลย ได้รับคำบอกว่า หมู่บ้านดังกล่าวนั้น ท่านผ่านมาแล้ว หญิงทั้งสามถามว่า พระคุณเจ้าฉันจังหันแล้วหรือยัง จึงบอกไปตามตรงว่ายังไม่ได้ฉัน ครั้งแรกกะว่าจะมาฉันที่หมู่บ้านดังกล่าว โยมก็บอกว่าผ่านมาแล้ว จะไปฉันข้างหน้า โยมก็บอกว่า เย็นจึงจะเดินไปถึง วันนี้เห็นจะไม่ได้ฉันแน่ หญิงทั้งสามจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น พวกดิฉันขอนิมนต์พระคุณเจ้าฉันจังหันก่อน ไม่เป็นไร ข้าวพวกดิฉันมีอยู่ วันนี้เป็นลาภของพวกดิฉัน นิมนต์ฉันให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงพวกดิฉัน พวกดิฉันจะกลับบ้านไม่เป็นไร ว่าแล้วทั้งสามคนรีบจัดแจงจัดอาหารมาถวาย มีข้าวเหนียวกับน้ำอ้อยงบ เมื่อรับประเคนแล้วจึงฉันเต็มที่เพราะรู้สึกหิวมาก ฉันเสร็จแล้วจึงอนุโมทนาให้พร ทั้งสามคนดูมีอาการว่าร่าเริงดีใจมากที่ได้ทำบุญ เมื่อให้พรเสร็จแล้วจึงกล่าวคำอำลาผู้มีใจอารีทั้งสามเดินทางต่อไป พอตกเย็นก็ถึงหมู่บ้านตามคำบอกเล่าของหญิงทั้งสามนั้นจริงๆ เข้าไปขอพักวัดประจำหมู่บ้านนั้น ท่านเจ้าอาวาสก็มีอัธยาศัยต้อนรับอย่างดี ท่านถามว่าเมื่อคืนนี้นอนที่ไหน เรียนท่านไปว่านอนพักอยู่ศาลากลางป่า ท่านแสดงความตื่นเต้นกล่าวว่า ศาลากลางป่านั้นอย่าว่าแต่พักคนเดียวเลย ให้ผมไปพักสัก100 คนก็ไม่กล้าพัก เมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แมวป่ามันไม่มาเยี่ยมบ้างหรือ ท่านถาม จึงเรียนท่านว่าได้ยินเสียงมันร้องอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เห็นมันเข้ามาใกล้ มันคงหากินของมันตามภาษาของสัตว์ป่า พักอยู่ที่วัดนั้น2 วัน พอมีกำลังดีแล้ว จึงบอกลาท่านเจ้าอาวาสเดินทางต่อไป หลวงปู่เล่าว่า ท่านเดินเที่ยวไปเช่นนั้นได้พบเห็นของแปลกๆดี เช่น บางหมู่บ้านเวลาไปบิณฑบาตได้ข้าวกับเกลือก็มี ได้ข้าวกับผักก็มี ถามพวกชาวบ้านเขาว่า ไม่มีพริกกินหรือ จึงใส่บาตรเอาข้าว เอาเกลือ เอาผักมาใส่ ไม่เห็นมีพริกเลย เขาบอกว่าไม่มี ถามเขาว่าเมื่อไม่มีทำไมไม่ปลูกบ้างล่ะ เขาตอบว่ามันเป็นการลำบาก ท่านเล่าว่าพวกประชาชนในหมู่บ้านเช่นนั้น กินอยู่กันอย่างง่ายๆตามธรรมชาติ ไม่มีการดัดแปลง พวกที่มีข้าวมีเกลือก็กินกันไป พวกที่มีข้าวมีผักก็กินกันไป จะต้มจะแกงแบบพวกเราทำไม่เป็น พวกพริก มะเขือ หรือผักต่างๆ ถ้าเขาปลูกแบบพวกเรากินไม่หมด เพราะดินเขาดี แต่นี่เขาไม่ทำกัน เขากล่าวว่าลำบากยุ่งยากต้องถากต้องถาง